จุดนี้ก็จะมาที่ เขามโนรมนะครับ มโนรม นะครับจะพาเที่ยวมโนรมวัดมโนรมนะครับ อันนี้เป็นจุดที่รับผู้โดยสารขึ้นลงนะครับแต่เราก็จะ พาคณะขึ้นไปไหว้พระก่อนนะครับ ไปไหว้พระ ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีทายกทายิกามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมกันเยอะแยะนะครับ
ร่วมทำบุญสร้างพระ
ก็ นักท่องเที่ยวแสวงบุญนะครับ ก็มากันทั่วประเทศนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็ไปรับดอกไม้ขึ้นถอดรองเท้าใส่ขึ้นไปเลยนะครับรองเท้าใส่ขึ้นไปเลย นะครับ ดอกไม้ท่านก็ไปบูชาเอานะครับ ไปรับบูชาได้นะครับ ตรงนี้เป็นที่บูชาดอกไม้ไปธูปเทียนไปไหว้พระนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นการบริจาคนะครับตรงนี้นะครับ ก็เชิญชวน ในคณะก็จะเตรียมปัจจุบันใจหยอดนะครับ อันนี้ทีมงานเราได้ครับ ครับหยอดแล้วก็หยิบเอาเลยครับหยอดแล้วก็ขึ้นมาเออนั่นแหละ หยิบเอาเลยก็ขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
มีน้ำดื่มเย็น
นี่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ
มีน้ำดื่มเย็นๆนะครับ อยู่ด้านหน้ากองอำนวยการเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องท่านผู้ใดอยู่น้ำได้ ถ้าเราพาลูกพาหลานมาเห็นมาที่มันจะได้ผู้คนที่มีบริการน้ำดื่มฟรีที่กองอำนวยการนะครับ
คณะก็จะตามมาเรื่อยๆนะครับ
อนุโมทนา
ตามมาเรื่อยๆนะครับ
วัดไทยลือชาและตำรวจจาก ทำไว้ครับตำบลหนองโรงอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น
พาญาติๆมาเที่ยวด้วยอ้าว
ใหญ่ ก็เป็นจำนวนปัจจัย100 บาทอนุโมทนา
สู้ยายสู้สู้ยายสู้บืนขึ้นมาบืนขึ้นมา บืนบืนบืนทำบุญทำบุญ แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง สู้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 ยายสู้
ไปขึ้นบ่ได้จ้าดิ
โอเคนะครับได้แล้ว ก็ไปวางดอกไม้ไหว้พระบูชานะครับ ไป ตรงนี้ญาติโยมก็จะไป วางดอกไม้บูชาพระ นะครับ
ขึ้นไปบ่
ไป
ถือลงมาถือมาพี่ถือมาใส่พี่
จุดธูปจุดเทียน ไปจุดซะ เอาเป็นหนังจุ่มหมดเลยเก่าอันละ
อนุโมทนาบุญนะครับกับคุณแม่ทองชื่นทองสงครามและครอบครัวนะครับจากบ้านกุดบกตำบลหนองโนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ร่วมทำบุญสร้างองค์พระใหญ่นะครับเป็นจำนวนปัจจัย100 บาทอนุโมทนา สาธุ สาธุอนุโมทนาสาธุคุณแม่ขณะอสมจากทาง ตำบลหนองโนนะครับอำเภอกระนวนเมืองขอนแก่นนะครับเดินทางกันมาเป็นคณะใหญ่มาลงทุนลงทานได้มาสร้างองค์พระใหญ่ไอ้ที่โตก่อนใหญ่ๆเด้อคุณแม่มีหลักก่อนใหญ่ๆให้เลยนอกในท้องไหลมากเด้อ อนุโมทนาบุญให้คุณแม่ปรากฏ
ไหว้พระนะครับไหว้พระขอพรด้วยกันนะครับ
อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นร่วมทำบุญสร้างพระใหญ่เป็นจำนวนปัจจัย100 บาทอนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาบุญนะครับกับคุณแม่ประสงค์นะครับคุณพ่อพิชาปายุเนตตำบลหนองโนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ร่วมทำบุญสร้างพระใหญ่เป็นปัจจัย100 บาทอนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาบุญกับนางสาวยุพาพรบุญศรีและครอบครัวจากบ้านกุดโบงนะครับตำบลหนองโนอำเภอกระนวน
คุณยายยม คุณยายนิยมเกื้อน้องคุณ จากหนองพอกร้อยเอ็ดนะครับ หนองพอกร้อยเอ็ด ทำบุญกับท่านด้วย นำญาติจากหนองพอกจากวังใหญ่หนองขุนมาไหว้พระขอพรที่ นี่นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ก็จะนำมาที่พระใหญ่นะครับ พระใหญ่สูงนะครับที่เขามโนรม นะครับ ก็จะเดินไปนะครับ
ร่วมทำบุญสร้างพระใหญ่เป็นปัจจัย100 บาท อนุโมทนาบุญ
ยายก็จะ
ตำบลหนองโนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับร่วมทำบุญสร้างพระใหญ่เป็นปัจจัย100 บาท
ฮะ
ของผู้ใดสร้าง
บาทนี่ก็นั่งบ่มันได้ใครบัด อ๋อมันก็เป็น ก็ของสมัยเราเก่าแล้วนี่ บ่ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะครับ ตรงนี้คืออะไร อ๋อ อ๋อ ตรงนี้เป็นของเจ้าหน้าที่เขา ไปขึ้นเลย ขึ้นหุ่นละ บันไดหุ่นละ มาเป็นหยัง ซ่อมเรื่อยๆ เด้อ ซ่อมเรื่อยๆ เรื่อยๆ ตามแฮงเจ้าของเด้อ ตามแฮงเจ้าของ ตามแฮงเจ้าของ โอเค ก็จะมีบันไดขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ โอเคนะ ข้างล่างก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เออ บ้านแล้วอยู่ โอเค เห็นบอกว่ามีลิฟต์อยู่นะ ตรงไหน อ๋อ ตรงไปที่นี่ อ๋อ เอาไปขึ้นลิฟต์ไป ขึ้นลิฟต์ไป ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ไป ไม่ไหว ไม่ไหว ต้องขึ้นลิฟต์แล้ว โอเคนะครับเนาะ โอ้ ทางขึ้นลิฟต์ชั้น 4 มี โอเคครับ นี่นะ สำหรับผู้ที่สูงวัยหรือไม่มีพลังก็ต้องมีทางขึ้นลิฟต์ตรงนี้นะครับ ทางขึ้นลิฟต์ชั้น 4 นะครับ ก็จะมีนะครับ โอเค อ๋อ ตรงนี้คือลิฟต์ อ๋อ นี่คือลิฟต์นะครับ อ๋อ นี่คือลิฟต์ ระยะเลย ว่า
สี่
ตอนนี้กำลังรอลิฟต์นะครับ มีลิฟต์บริการขึ้นลงนะครับ สำหรับผู้สูงอายุ สำหรับคนไทยนะครับ ก็จะ โอเคนะครับ ชั้น 2 ชั้น 1 ขึ้นมาแล้ว โอ้ ชั้น 1 ก็มี โอ้ นี่ก็ ตรงนี้ก็จะมาถึงชั้น 4 แล้วนะครับ เราก็รีบมาชั้น 4 ตรงนี้เป็นบริเวณชั้น 4 นะครับ แล้วก็จะไปข้างนอกดูก็ได้ โอ้ ก็คงคล้ายๆกับ ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนได้ไหม โอ้ ได้แค่นี้ ได้แค่นี้บ่ ข้างบนขึ้นมาได้ แค่นี้ แค่นี้ มา เห็นไหม เห็นไหม โอเค เราถึงแค่ชั้น 4 นะครับ ข้างบนยังขึ้นไม่ได้นะครับ ข้างบนยังขึ้นไม่ได้ ถึงแค่ชั้น 4 นะครับ อันนี้เป็นด้านหลัง เป็นด้านหลัง
เดียวกัน
นะครับ เป็นด้านหลังนะ นะ ตรงนี้ก็เป็นลำน้ำโขงนะครับ ลำน้ำโขงสวยงามมากนะครับ เออ น้ำโขงนะครับ แม่น อันนี้คือแม่น้ำโขง แม่น้ำของ แม่น้ำของ ฮะ พูน อ๋อ มันไกล มันไกล
น้ำสองสีด้วยนั่นน่ะ น้ำสองสี น้ำสองสี ใส่
ที่เห็นไกลๆก็คือแม่น้ำของนะ เป็นลำน้ำของ วิวสวยๆนะครับ ชมวิวสวยๆตรงนี้นะครับ สวยงามมากเลยครับ ก็น่าชม น่าชม มาไปเที่ยวดูนะครับ ตรงนี้สวยงามมากเลยนะครับ อ๋อ ข้างบนก็ขึ้นได้ โอ้โห อ๋อ มุมนี้คือมุมลำน้ำโขง น้ำของนะครับ น้ำของนะครับ ฝั่งลาวพุ้นละ ฝั่ง สปป. ลาว นี่เป็นฝั่งไทย จากโน้นที่ไกลๆนะครับ ตรงนั้นก็คือสะพานข้ามนะครับ เป็นสะพานข้าม มองเห็นไกลๆอยู่นะครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศของเมืองมุกดาหารนะครับ บนเทือกเขามโนรมนะครับ เขามโนรม
ถ่ายวิวแล้ว
นักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวกันเยอะพอสมควรนะครับ ก็จะยังสร้างยังไม่เสร็จนะครับ มาดูด้านหน้าของ พระพุทธรูปองค์โตองค์ขาวสีขาวนะครับ ก็มาไหว้พระขอพรกันนะครับ นะครับ ก็เชิญนะครับ ไหว้พระด้วยกันนะครับผม ไหว้พระด้วยกันครับ สาธุ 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 โอเคนะครับ ก็จะมี มาดูวิวรอบๆข้างนะครับ บรรยากาศรอบๆข้าง นะครับ อันนี้บน ชั้น 4ของพระใหญ่นะครับ องค์โต นะครับ อันนั้นคือแม่น้ำของแม่น้ำโขง หรือภาษาคนบ้านเป็นว่าแม่น้ำของนะครับ แต่ฝั่งลาวสปป.ลาวเขานะครับตรงนั้นเนาะ ก็มี ทายกทายิกามาเที่ยวนะครับ มุมนี้ก็จะ เป็นมุมสูงพอสมควรครับมุมนี้ ขึ้นไปไหว้พระขอพรมุมนี้ก็ได้นะครับ นี่นะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ จุดนี้ก็จะพาไป ไหว้ขอพร องค์ พ่อพญานาคนะครับ พญานาค ก็จะมี นักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศนะครับ ก็ มามากมายพอสมควรนะครับวันนี้นะ เดินไปที่ องค์พญานาคนะครับก็จะมี ระฆังให้เคาะ ขอพรมงมงเม่งเม่งนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะมีนะครับเรื่อยๆนะ เรื่อยๆนะครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวจากทุกทั่วสารทิศนะครับ มาเที่ยวชม กันมากหน้าหลายตานะครับ โอเคนะครับ ก็จะพาชมไปเรื่อยๆ เชิญนะครับ ไปเที่ยวด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ทุกท่านครับ อันนี้จะพาเที่ยว พาเที่ยวไหว้พระขอพร เที่ยว ทำบุญโมทนา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเฒ่าคนแก่เด็กชราก็ไปเที่ยวด้วยกันทุกคนนะครับ ดูนะครับที่ลงทางลง มันก็จะเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ จะมีคนเข้าคนออกวันนี้คนแน่นเลยนะครับวันนี้คนแน่นเลย นักท่องเที่ยวเยอะวันนี้ รู้สึกว่านักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ มีผู้คนมาเที่ยวกันมาก หน้าหลายตา นะครับดู บรรยากาศรอบข้างมุมนี้นะครับก็จะเป็นที่มุมป่านะครับ ก็จะมีผ้าแดงผูกเอาไว้ตามกิ่งไม้ ตามความเชื่อนะครับเป็นการขอพร จากนักท่องเที่ยวนะครับ ก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงทำบุญนะครับทำบุญ วันนี้เราก็มากับญาตินะครับ นำญาติมาเที่ยว3ท่าน4กับผมนะครับ มากัน4คนวันนี้ก็จะ วัยรุ่นตอนปลายหน่อยนะครับเนี่ยนะครับท่านแรกท่านที่2นะครับก็ไปด้วยกันทำบุญด้วยกันนะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆทั้งหน้าคนละ องค์พญานาคอยู่ด้านหน้านะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้น่ารักมากเลยครับ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็มา สักการะบูชา นะครับไหว้ขอพรองค์พญานาค ที่นี่ก็คือ วัดมโนรมจังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นวัดมโนรมจังหวัดมุกดาหาร เป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหารขึ้นชื่อเลยนะครับขึ้นชื่อเลย นะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็เชิญชวนนะครับ เชิญชวนนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ ให้นักท่องเที่ยวได้บูชา ดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นพญาเต่าหินนะ พญาเต่าหินเสียงโชคมหาลาภ ดูกันนะครับโอ้รูปคล้ายๆกันรูปมันจะเป็นเต่านะครับรูปนี้เป็นเต่า แล้วก็การจินตนาการของท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จุดที่ บูชาธูปเทียนดอกไม้เพื่อไปสักการะนะครับ เป็นผ้าแดงมาผูกนะครับเสี่ยง โชคขอพรตามความเชื่อนะครับ ตามความเชื่อไม่ได้บังคับกันนะครับตามความเชื่อตามความศรัทธา นะครับ โอ้โหนักท่องเที่ยวมากนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวมาก นะครับ เอาไปเอาได้เลยครับ ตามศรัทธาไปเอาได้ นะครับ อ๋อ เรามาดูความหมายของ ผ้าแดงที่ผูกนะครับอ๋อ
โอ้โหให้ไปนั่งตรงนี้
ผ้าแดง ผ้าแดงผูกตามราวเหล็กตามต้นไม้รอบๆองค์ปู่พญานาค ห้ามผูกผ้าแดงองค์ปู่พญานาคและพระพุทธรูปโอเคครับ โอ้นะครับเป็นข้อปฏิบัตินะครับ ข้อปฏิบัติร่วมกันนะครับ โอเคนะครับเรามาดูนะครับองค์พญานาคนะครับ โอเคนะครับ ก็ไปได้ ดอกไม้มาแล้วนะครับก็จะไปวาง ผ้าขอพรนะครับ ก็จะมีกลิ่นธูปทวนควัน นะครับ นั้นที่จุดธูปนะครับจุดธูป มุมนั้นนะครับ
วางไหม ตะปูจุดแล้วบ่ วางไว้ ไปเราไปมาตั้งเราไปเขียน
ขอดูรอบๆท่า จักหน่อยครับเราจักหน่อยนะครับเนาะบรรยากาศนะครับ บรรยากาศรอบๆองค์ปู่พญานาค องค์ปู่พญานาคนะครับ ก็จะมีบรรดา นักท่องเที่ยว นะครับ เข้ามา ทำการสักการะบูชาเพื่อขอโชคขอลาภ จากองค์ปู่พญานาคณที่วัดภูมโนรมจังหวัดมุกดาหารนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่เลื่องลือที่ ตัวขานของนักท่องเที่ยวทั่วราชอาณาจักรและต่างประเทศนะครับรู้จักนะครับ ก็ ญาติก็รอธูปเทียนยังไม่ติดยังไม่ได้นะครับ ก็ธรรมดานะครับก็สูงวัยหน่อย ก็ถามพี่น้องกันนะครับ ตรงนี้เป็นที่ปักธูปเทียนนะครับ ปักธูปปักเทียนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปปักกระถางเลยต้องบ้างก็ได้ปะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ คุณยายก็จะมาปักธูปเทียนบูชานะครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สมดังมโนนึกนะครับเด้อ โชคร้ายอย่ามาพาน สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ คุณยายทั้งสองคุณยาย สามคุณยาย มานำกันนะครับเนาะ โอเคนะครับเนาะ โอเค สาธุ สาธุ สาธุบุญสาธุคุณนะ วางซะ โอเคนะครับเนาะ ก็จะลอดตามช่องพญานาค ตามช่องขอพรนะครับ แต่ละช่องก็มีความหมายนะครับ ความหมายของแต่ละช่องนะครับ อันนี้คือเป็นความเชื่อนะ ความเชื่อส่วนนะครับ ความเชื่อต้องที่เขาทำเป็นการ เป็นช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องที่หนึ่งเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับ ช่องที่หนึ่งความหมายนะครับ ลอดช่องที่หนึ่งเป็นสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาครับ ระวังหัวเด้อ ระวังหัว 55 นะ หัวแตก ต้องน้อมๆหน่อยนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ คุณยายนะ ค่อยๆเดินนะครับ คุณยาย อันนี้ช่องที่สอง ช่องที่สองก็เป็นการเพื่อปกป้อง เพื่อปกปักรักษาจากภัยพานนะครับ ภัยพานนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องที่สองนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่สามนะครับ ลอดช่องที่สาม ก็จะเพื่ออยู่ทิพยวิมานแดนสุขีนะครับ สื่อความหมายของช่องที่สามนะครับ แล้วก็มาเป็นช่องที่สี่ ช่องที่สี่ ช่องที่สี่ก็จะสื่อว่า เพื่อความโชคดีมั่งมีปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่องที่ 5
มันบ่รอดมาหั่น รอดตรงนี้
ไป ไป
ไปเบิด ไปเบิดทุกช่องโลด ช่องที่ 5 ไม่ออกไปเนี่ย เพิ่นสิพามาดอก
ช่องที่ 5 เพื่อพลานามัยไร้โรคา โอเค โอเคนะครับเนาะ ไป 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 ไร้โรคาเด้อพี่น้องเด้อ ตามความเชื่อนะครับเนาะ แต่ว่าก็ระวังให้เด้อ คันถ้าบ่ระวังบ่ดีล้มมันบ่โรคาเด้ ระวังดีๆ โอเค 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 เป็นการออกกำลังไปนำ เป็นการมาขอพรนำ ทำบุญนำ ออกกำลังไปนำ อันนี้เป็นช่องที่ 6 นี่นะ ช่องเป็นนี่ นี่ช่องที่ 6 ช่องที่ 6 เพื่อหน้าที่การงานและชีวิตรุ่งเรืองนะครับ ไปนี่ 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 ไปนี่เลย ไปนี่
ไปนี่ละ ช่องที่ 6
เออ ไป อันช่องที่ 6
ช่องที่ 6 ออกไปใส่
พี่ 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 อย่าไป
ไปพี่
อย่ามานี่เนี่ย พี่นี่ ไปแล้วหัน ไปหัน ไปนี่ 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 ไป เอาไปแล้วหันมาแล้วเนี่ย ไปหัน หลงมุมหนูนี่บัน เออ ช่องที่ 7 บันนี่ ช่องที่ 7 สุดท้ายแล้ว ช่องที่ 7 เพื่อเงินไหลนองทองไหลมา สาธุ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาลอดช่องนำกัน เฮาก็ขึ้นก่อนบัดนี้ ก็สาธุบัดนี้ อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี สุขีสุขังนะครับเนาะ โอเคครับ สาธุครับ สวัสดีครับ